สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังอยู่กับเราในรายการกู้อีจู้ผจญ
กู้อีจู้ ผจญภัย นะฮะ
เรียกว่าวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะเสียดายมากๆน้องๆยังไม่สามารถสะสมเหรียญรางวัลเหรียญทองของเราได้เลย
ครับผม ผิดไปนิดเดียววันนี้แก้ตัวใหม่
นิดเดียว
ได้
นะครับ
นะคะหีบสมบัตินี่ของรางวัลทั้งหมดนะ
ครับ
นะฮะ
สนับสนุนหีบสมบัติโดยไทยประกันชีวิตรออยู่เลยนะคะวันนี้ก็ยังรออยู่
และในวันนี้เราก็ยังอยู่กับแก๊งกู้อีจู้น้องๆทั้ง 6 คนเหมือนเดิม ซึ่งน้องๆทั้ง 6 คนจะต้องเข้าไปผจญภัยในห้องปริศนา ซึ่งตอนนี้น้องๆยังไม่มีเหรียญทองสะสม เพราะฉะนั้นต้องสู้ๆกันหน่อยแล้วนะครับ รวมทั้งน้องๆจะต้องช่วยกันค้นหาคำตอบภายในห้องปริศนา เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นให้ได้ และหากน้องๆช่วยกันบอกใบ้ให้ดารารับเชิญตอบได้อย่างถูกต้อง ก็จะได้รับเหรียญทองไป และเมื่อสะสมครบ 3 เหรียญน้องๆก็จะได้สมบัติในหีบไปทั้งหมดเลยล่ะครับ
ฟังนิทานไหมคะ
ชอบเลยผมชอบ
ปกติครับชอบชอบก็ฟังอยู่
ชอบนะ ถ้าเป็นเรื่องของนิทานคิดว่าสบายมาก
รู้
ก็น่าจะได้
ผมนี่คือแฟนพันธุ์แท้นิทานนานาชาติ
นานาชาติ
เรื่องอะไรที่ชอบมากที่สุด
เอ่อ
ขอโทษที่ถามเร็ว
มีคิด
ขอโทษมา
คำถามมีอยู่ว่านิทานที่น้องๆเข้าไปฟังในห้องปริศนาคือนิทานเรื่องอะไร พร้อมไหม
พร้อมไหมครับ
เอาไปห้องปริศนาเลยค่ะ
เชิญ
และตอนนี้แก๊งกู้อีจู้ของเราทั้ง 6 คนก็จะต้องเข้าไปในห้องปริศนา เพื่อที่จะเข้าไปฟังนิทาน และออกมาบอกใบ้ให้คุณป๊อปและคุณเป๊กทายกันให้ถูกว่า นิทานเรื่องนี้ก็คือเรื่องเจ้าชายกบ น้องๆก็อาจจะคุ้นเคยกับเรื่องราวของเจ้าหญิงที่เล่นลูกบอลสีทองอยู่ แล้วก็ทำลูกบอลตกในสระน้ำ จนได้พบกับกบตัวหนึ่ง ซึ่งความจริงแล้ว กบตัวนั้นก็คือเจ้าชายที่ถูกสาปนั่นเองล่ะครับ และเรื่องราวของนิทานเรื่องเจ้าชายกบนี้ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่น้องๆคิดหรอกนะครับ เพราะว่าเราจะให้น้องๆฟังนิทาน จากคุณสุนารีราชสีมา ที่จะมาเล่านิทานในภาษาอีสาน สำเนียงของชาวจังหวัดโคราชนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน้องๆทั้ง 6 คนจะฟังเรื่องเจ้าชายกบ จากคุณสุนารี แล้วจะออกมาเล่าให้คุณป๊อปและคุณเป็กทายได้ถูกหรือเปล่านะ
หนูชอบฟังนิทานไหมลูก ชอบไหม ชอบใช่ไหมถ้าอย่างนั้น <coughs> ก่อนจะเล่านิทาน ป้าขอวอร์มเสียงก่อนนะลูกนะ โด โด
โด
เก่งมาก โดเรมีฟาโซลาซิโด
โด เร มีฟาซอนทีลามี
ลาซิโด
โด
แม่น้องจัสมินร้องโดเรมีตามคุณสุนารีเพลินไปหรือเปล่าล่ะลูกลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าเราต้องเข้ามาฟังนิทานกันนะ มาดูน้องพราวกันดีกว่าว่าจะได้เรื่องเพิ่มเติมอะไรบ้างหรือเปล่า
การละครั้งหนึ่งนาน มาแล้ว มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งยังงามงาม เรียกว่าเอว26อก35โอ้โหสวยมากผมสีบอน ตาคมจมูกโด่งปากเป็นรูปกระจับ งามงามงามอย่างที่ไม่มีใครแบบเทียบเท่าเลยเจ้าหญิงองค์นี้เป็นคนที่น่ารักและสวยเลิศที่สุดเลยลูก สวยมากๆเลยสวยอัศจรรย์วันวิเวกเลยลูกรู้จักไหม
ห้าหกมาเรื่อย
น่าน้องพราวนี่ก็ช่างจดจำรายละเอียดดีเหลือเกินนะครับแต่คำว่าอัศจรรย์วันวิเวกเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเจ้าชายกบเลยนะลูกมาดูน้องอบอุ่นกันบ้างดีกว่าครับ
เจ้าหญิง ก็เล่นลูกบอล ลูกบอลสีทองกระเด้งขึ้นกระเด้งลงขึ้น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 ลงอ่ะหมุนดิหมุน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  เจ้าหญิงโยนลูกบอลไปปุ้งแล้วก็ปึ้งนี่ ลูกบอลไปลูกบอลมาลูกบอลไปลูกบอลมา
ลีลาการเต้นเลียนแบบเจ้าหญิงของน้องอบอุ่นนี่ก็ช่างเรียบง่ายเสียเหลือเกินนะครับแต่หนูได้ฟังเรื่องที่คุณสุนารีเล่าหรือเปล่าล่ะลูกมาดูทางน้องแผ่นดินกันบ้างดีกว่าครับ
เจ้าหญิงองค์นี้สวยมาก เดินเล่นในป่าลูกแล้วก็เล่นลูกบอลเล่นลูกบอลสีทองเล่นไปเล่นมาโยนขึ้นโยนลงโยนขึ้นโยนลง
เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้ทำมาจากกระดาษหรือว่าทำมาจากผ้านะคะ เห็นมันผ้าเลยเนี่ยเห็นมันกระดาษเห็นมันกระดาน
น้องแผ่นดินก็มัวแต่สนใจรายละเอียดเสื้อผ้าของเจ้าหญิงสุนารีไปซะนี่โอ้ยงานนี้นิทานเรื่องเจ้าชายก็คงไปไม่ถึงไหนกันแน่ๆแล้วล่ะครับมาดูกันที่น้องนโมฟังเรื่องเจ้าหญิงตามหาลูกบอลกันดีกว่า
ลูกบอลน่ะหลุดมือหาย เจ้าหญิงมองไม่เห็น ก็เลยร้องเรียกพวกสนมช่วยดังช่วยดังช่วยฉันดาช่วยฉันดาลูกบอลฉันหายช่วยดาช่วยดา
ช่วยดาช่วยดา
ช่วยดาช่วยดาช่วยฉันดา
ช่วยฉันดา
อ้าวน้องนโมพูดช่วยด้าช่วยด้าเลียนแบบสำเนียงคุณสุนารีแบบนี้แต่รู้หรือเปล่าล่ะครับว่ามันแปลว่าอะไรงานนี้คงต้องพึ่งน้องเอเชียกันแล้วล่ะครับ
เจ้าหญิงเล่นลูกบอลสีทองแล้วก็หลุดมือหายหล่นลงไปในบึง เห็นน้ำในบึงกระเพื่อมกระเพื่อมแล้วก็มองเห็นลูกฮวก เต็มบึงไปหมดเลย
ลูกฮวก
น้ำกระเพื่อมเห็นลูกงวก
น้ำกระเพื่อมเห็นลูกฮวก
น้องเอเชียก็เจอตัวละครใหม่เรียกว่าลูกฮวกแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเจ้าชายกบกันยังไงเอาเป็นว่าเราไปดูน้องๆทุกคนเล่านิทานเรื่องนี้ให้คุณป๊อปและคุณเป๊กฟังกันดีกว่าครับ
เรียบร้อยแล้ว
แก๊งกู้อีจู้ของเราออกมาจากห้องปริศนาเรียบร้อยแล้วไปได้ยินอะไรกันมาบ้างคะเด็ก
ๆเริ่มจากอบอุ่นครับ เขาเล่าอะไรให้เราฟังบ้างครับอบอุ่น
มีเจ้าหญิง
เจ้าหญิงทำอะไรครับ
ตอบเลยครับโฟเซน
แอล
เจ้าหญิงทำท่ายังไงเนี่ยอบอุ่นเรามาทำให้ดูหน่อยสิมา
ๆ
ได้เขาทำยังไงเขาทำยังไงมาเดินมานี่เลยเจ้าหญิงใส่ชุดอะไร
ใส่ชุดกระโปรงยาวค่ะ
กระโปรงยาวใส่แล้วเจ้าหญิงไปไหนครับเจ้าหญิงเดินทางไปไหน
เจ้าหญิง ไปงานค่ะ
ไปงานไปงานเป็นงานอะไรอะงานแบบไหน
ไปงานเที่ยวค่ะ
มีสัตว์ต่างๆไหมลูกมีเจ้าชายมีอะไรลูก
มีม้าไหม
มีม้า
มีม้า
มาด้วย
มีช้างไหม
มีช้าง
มีช้าง
ด้วย
มีเพนกวินไหมลูก
มีค่ะ
มีเพนกวิน
คุณป๊อปและคุณเป็กงงแล้วล่ะสิครับงานเนี้ยนิทานอะไรกันล่ะเนี่ยมีเจ้าหญิง ช้างม้าแถมยังมีเพนกวินให้อีกด้วยโอ้ยน้องอบอุ่นที่หนูเข้าไปฟังน่ะมันไม่ใช่แบบนี้นี่โลกคงต้องหันไปพึ่งน้องแผ่นดินมาช่วยเล่าเรื่องนี้กันแล้วล่ะครับ
แผ่นดินครับเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้าง
มีโอ้ย
เอาใจเย็น
มีเจ้าหญิงคนหนึ่งชอบเล่นอยู่ในป่า จนวันหนึ่งเขากำลังเล่นลูกบอลโยนลูกบอล ทำให้กำลังออกกำลังหัว ออกกำลังกายโยนลูกบอลให้รับได้เจ้าหญิงชอบเล่นออกข้าง เจ้าเดี๋ยวนี้
ใจเย็นๆคนนี้ดีกว่า
บ้านบอลนะ
จัสมินคะ ลองเล่าให้พี่ป๊อปกับพี่เป๊กฟังซิว่าเรา ไปได้ยินอะไรมาบ้าง เข้าไปเสร็จปั๊บเขาเล่าอะไรให้เราฟังครับ
เนี่ยตัวความหวังเลยเนี่ย
นี่อ่ะ
มาเลย
เขาบอกว่ายังไง
โดเรมีฟาซอลทีลามีซอล
อันนี้โน้ตไหนคะคุณช่วยตอบนิดนึง
เอา นักร้องอาชีพนักร้องคุณภาพงงเลยนะฮะ
ได้ไหมเป็นเพลงเป็นเพลงโอเคต่อไปน้องพราวค่ะ
ประจำที่เลยครับ
น้องพราว
ไปเจออะไรมาบ้างเขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างคะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงอยู่คนหนึ่งสวยงดงาม
งดงาม
งดงามมาก ยังไงต่อคะ เจ้าหญิงไปไหน
เจ้าหญิง นอนหลับ
เจ้าหญิงนอนหลับ
เจ้าหญิงนิทราแน่เลย
ลองคิดที่เขาเล่าให้ฟัง ที่เขาเล่าให้ฟังเป็นยังไงเจ้าหญิงนอนหลับ ฮะ
เขาไม่ได้หลับ
เขาไม่ได้หลับอ้าวงงเลยทีนี้ เอาคนนึงหลับตกลงหลับหรือไม่หลับ
หลับ
หลับ ไม่ได้หลับเอาแล้ว
จัสมินมานี่แล้วลูก
แล้ววันหนึ่งเขาก็ไปอยู่ในป่า
ไปอยู่ในป่า
แล้วเขาก็เล่นโดนลูกบอลอยู่แล้วอยู่ดีๆลูกบอลก็หาย
ลูกบอลก็หายไป
ใครเอาไปครับ
ไม่รู้
อยู่ดีลูกบอลขึ้นไปก็หายเลย
โยนเล่นแล้วหายเหรอ
เขาโยนยังไงลองทำท่าสิลองทำท่าเอาเจ้าหญิง
เขาไม่ลูกบอล
ไม่มีลูกบอล
โอ้ยทั้งคุณเจี๊ยบคุณเป๊กและคุณป๊อปก็ปวดหัวไปตามๆกันละครับเพราะเรื่องราวของเจ้าชายกบที่น้องๆแต่ละคนเล่ารายละเอียดเนี่ยไม่เหมือนกันเลยน้องพราวก็บอกว่ามีลูกบอลส่วนเจ้าหนูน้อยจาสมินก็บอกว่าไม่มีมันจะยังไงกันล่ะครับเนี่ย
แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีอะไรคะ
มีลูกบอล
มีลูกบอลลูกหนึ่ง
ผู้ชายกำลังโยนอยู่
เปลี่ยนแล้วนะครับจากเจ้าหญิงมาเป็นผู้ชายโยนบอลแล้วนะครับ ผู้ชายโยนบอลเสร็จปั๊บเป็นยังไงฮะ
แล้วมันก็หายไปในหญ้าเลย
หายไปในหญ้าเขาเตะบอลเล่นหรือเปล่าเขาเตะบอลเล่นหรือเปล่า
แล้วเขาก็เรียกเพื่อน
เขาไม่ได้
เขาเรียกเพื่อนว่าช่วยด้าช่วยด้า
ช่วยด้าช่วยด้า ยังไงต่อคะ
มีแค่นี้แหละ
ช่วยด้วยช่วยด้าช่วยด้า
ช่วยด้า
ช่วยด้า
คุณป๊อปก็น่าจะงงอยู่หรอกนะครับกับคำว่าช่วยด้าช่วยด้าของน้องนโมที่ออกมาอธิบายเพราะจริงๆแล้วมันแปลว่าช่วยด้วย
ลูกบอลฉันหายทำยังไงดี ก็เลยลองเรียกพวกสนมช่วยด้องช่วยด้องช่วยฉันดาช่วยฉันดาลูกบอลฉันหายช่วยดาช่วยดา
ช่วยดาช่วยดา
นี่แหละครับที่มาของคำว่าช่วยด้าที่แปลว่าช่วยด้วยแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าคุณเป๊กและคุณป๊อปจะปะติดปะต่อคำพูดอะไรของน้องๆได้บ้างสงสัยคงต้องฝากความหวังสุดท้ายไว้ที่น้องเอเชียกันแล้วล่ะครับ
มีอะไรนะฮะเล่าช้า
มีซินเดอเรลล่า
มีซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
ไม่ใช่มีเจ้าหญิง
มีเจ้าหญิง
ไม่ใช่มีเจ้าหญิงมีซินเดอเรลล่า
เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
ในลูกบอลในลูกบอล แล้วมันก็หายไป
มีเจ้าชายขโมยไปหรือเปล่า
มี
แล้วก็เห็นลูกฮวก
น้ำกระเพื่อมเห็นลูกฮวก
น้ำกระเพื่อมเห็นลูกฮวก
ในขณะที่ลูกบอลหายไปนั้นก็ไปเจอน้ำกระเพื่อม
น้ำกระเพื่อม
แล้วมีลูกฮวก
ลูกฮวกคืออะไร
ลูกฮวกคืออะไรน้อง
ลูกฮวกใช่ไหมจริงๆนะชวนมันมีลูกฮวกจริงเหรอ
ลูกฮวกคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
แต่เขาบอกว่ามีลูกฮวกเกี่ยวกับลูกฮวกอะลูกฮวกคืออะไร
มีลูกบอลมีลูกฮวก
ลูกฮวก
มีเจ้าหญิง
ผมว่าเอางี้ดีกว่าประเทศเนี่ยมีลูกฮวกหรือเปล่า
มี
เหรอ
มีฮะ
ลูกฮวกเนี่ยไม่คุ้นเลย
ไม่คุ้นเลย
แต่ถ้าถามน้องผมที่มาจากแบบบ้านนอกหน่อยนี่น้องผมจะเข้าใจ
เป๊กรู้ชัวร์ลูกฮวกคือ
ผลไม้ปะ
เป๊กบอกว่าลูก
ผลไม้
ผลไม้ชนิดหนึ่ง
ชื่อลูกฮวก
ต้องลองเดาแล้วล่ะค่ะว่านิทานที่น้องๆเข้าไปฟังในห้องปริศนาคือเรื่อง
ตามล่าหาลูกฮวก
เอาเรื่องนี้ ตามล่าหาลูกฮวกใช่หรือไม่ใช่คะ ใช่หรือไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เป็นคำตอบที่
ไม่ผิด
ผิดค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ตามหาลูกฮวกอ่ะ
ลูกรถเมย์ก็เกินไป
เกินไปอะไร
ขอตอบใหม่ได้ไหม
เราให้โอกาสคุณอีกเหมือนเดิม
อัศวินสองคนนี้ที่เราจะเลือกนั่นคือพร้อมไหมนโมหนึ่งคน
คนต่อไปเลือก
อีกคนหนึ่ง
น้องพราว
น้องพราว
และในรอบที่2น้องนโมและน้องพราวก็จะเป็นตัวแทนเข้าไปในห้องปริศนาอีกครั้งเพื่อเข้าไปฟังนิทานเรื่องเจ้าชายกบเป็นภาษาอีสานจากคุณสุนารีกันต่อแต่คราวนี้ก็คงไม่ธรรมดาหรอกนะครับเพราะคุณสุนารีเขาก็มีเซอร์ไพรส์ให้น้องนโมและน้องพราวด้วยแต่ทั้งคู่จะเก็บรายละเอียดนิทานเรื่องเจ้าชายกบนี้ได้หรือเปล่านะ
เมื่อกี้เจ้าหญิงทำลูกบอลหายลงไปในบึงใช่ไหมล่ะลูกกบโผล่มาแล้วกบก็พูดกับเจ้าหญิงว่า เจ้าหญิงอยากได้ลูกบอลคืนใช่ไหมเจ้าหญิงต้องสัญญาว่าจะรับข้าเป็นเพื่อน พอได้ลูกบอลคืนปุ๊บ เจ้าหญิงก็เข้าวังเลยไม่ชวนเจ้ากบไปเจ้ากบก็เลยตามเจ้าหญิงเข้าไปในวังเจ้าหญิงก็เลยต้อง รับเจ้ากบเป็นเพื่อน จนอยู่ๆเจ้าหญิงก็เกิดความรักเจ้ากบขึ้นมา แล้วเจ้าหญิงอ่ะ ก็เลยจูบเจ้ากบ จูบ จูบแบบเนี้ยแล้วเจ้ากบก็กลายเป็นเจ้าชายอย่างหล่อเลย
เย้ยนี่มันกบตัวจริงนี่ครับแล้วน้องพราวกับน้องนโมจะว่ายังไงกันล่ะครับเนี่ย
แปลงร่างเป็นเจ้าชายเลยเห็นไหม กล้าจูบไหมจูบจูบ โอ้ยเห็นไหมเนี่ยจับเลยเก่ง
มันทำอะไรไว้อ่ะ
โอ้โหน้องพราวก็ตื่นเต้นกับกบจับตัวเป็นๆได้ด้วยแต่น้องนโมนี่สิครับกลัวกบไปซะแล้วและทั้งคู่จะออกมาเล่านิทานเรื่องเจ้าชายกบให้คุณป๊อปกับคุณเป๊กตอบได้ถูกหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ ในช่วงที่แล้วน้องนโมกับน้องพราวก็เป็นตัวแทนเข้าไปในห้องปริศนาอีกครั้ง
เจ้าหญิงก็เลยต้อง รับเจ้ากบเป็นเพื่อน จนอยู่ๆเจ้าหญิงก็เกิดความรักเจ้ากบขึ้นมาก็เลยจูบเจ้ากบ จูบ จูบแบบเนี้ยแล้วเจ้ากบก็กลายเป็นเจ้าชายอย่างหล่อเลย เห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเจ้ากบจะแปลงร่างเป็นเจ้าชายแล้วลูกเห็นไหม กล้าจูบไหมลูกจูบดิจูบดิ เดี๋ยวนะอุ้ยเห็นไหมเนี่ยจับเลยอุ้ยเก่ง
มันทำอะไรไว้อ่ะ
และทั้งคู่จะออกมาเล่านิทานเรื่องเจ้าชายกบให้คุณป๊อปกับคุณเป๊กตอบได้ถูกหรือไม่ตามชมกันต่อนะครับ
เอาล่ะ ไปออกมาจากห้องปริศนาเรียบร้อยแล้วนะคะเรียกว่าสองคนเข้าไปฟังมาอีกน้องพราวกับน้องณโม
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องพราวได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมบ้าง
เพิ่มเติม1 คะแนน
ให้สาวน้อยเล่าก่อนนะอ่ะน้องพราวเล่าก่อน
น้องพราวครับ น้องพราวมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
ไปเล่าให้พี่เป๊กกับพี่ป๊อปฟัง
มาเลยน้องพาว
เชิญเลยเชิญเลย
เลยค่ะ
มาเล่าให้พี่เป๊กกับพี่ป๊อปฟังซิ ยังไงเนี่ยเราไปเจออะไรมาในห้อง
ปีนป่ายมากคนนี้
ได้อะไรมาเพิ่มเติมบ้างครับ
เจอกบค่ะ
เจอกบ
เจอกบแล้ว
กบตัวจริง เขาบอกว่าให้หนูจูบกบ
จูบกบด้วย
แต่ไม่ยอมจูบผมอ่ะ
เดี๋ยวนะ จูบกบ
แล้วหนูจูบไหม
ไม่จูบ
เจ้าหญิงทำกบหล่นด้วย
แล้วคือสรุปว่ามีเจ้าหญิงมีกบแล้วก็มีลูกบอลไหม
เอาลูกบอล
ไม่มี
ไม่มีลูกบอล
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
คนละเรื่อง
คนละ
คนละ
คนละเรื่อง
เรื่อง
เรื่องเลยโอ
ละ
แล้วลูก
เค
วุบเป็นลูกอะไรนะ
ลูกฮวก
ลูก ฮวก
ลูกพวก
ลูกฮวกยังมีอยู่ไหม
มีไหม
มีไหมมีอยู่
โอเคไหม
ต้องเอาอีกคนหนึ่งมายืนยัน
อ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะน้องพราวขอบคุณนะคะลงดีๆลูกระวังล้ม
อีกคนนึงท่าทางจะรู้เรื่อง นะฮะนโมครับเชิญเลย
อ่ะนั่งที่
มาแล้วคนนี้
นะโมไป
เขาอยากเล่า
ขาล็อก
แข็งแรงขาล็อก
มากเลยดูท่าทางเลยนะเขาอัดอั้นมากเลย
ไหน อ่ะ
มา
อ่ะระบายออกมาครับน
บอกมาเล่ามา
จัดมา
โม เป็นยังไงครับ
แต่เวลาพี่เขาถือฝาไว้อยู่อ่ะหนูคิดว่ามันเป็นของเล่นแต่มันไม่ใช่ของเล่นเวลาเปิดมามันเป็นกบเลย
แล้วเจ้าหญิงเนี่ยเขาเล่านิทานให้หนูฟังไหมคะ เขาเล่านิทานว่ายังไงรอบหลังเนี่ย
แล้วเจ้าหญิงก็
อือฮึ
มาถามกบว่าอยากเอา ลูกบอลคืนแล้วกบก็เอามาคืน
อ๋
โอ
แล้วจะให้
้
อ
เจ้าหญิงเอากลับบ้าน
โอ้เจ้าหญิงเอาลูกบอลกลับบ้านด้วยเอาล่ะ
ค่ะแล้วก็ ให้กบอยู่ในบ้าน
มั่นใจแล้วอันนี้มั่นใจแล้ว
แล้วเจ้าหญิงก็จูบกบ
นะ
จูบกบ
ให้กลายเป็นเจ้าชายแต่ที่จริงมันกลายเป็นเจ้าชายไม่ได้
แต่ในเรื่องมันสามารถเป็นได้ไหม
โอเค
ได้
ได้เอา
เอาล่ะเอาล่ะข้อมูลดีมากน้องนโมขอบคุณมากค่ะนั่งที่
นะแน่นเลยนะฮะ
ไปกลับบ้านได้แล้วลูกไป
เลย อ่ะน้องพราวนั่งที่ค่ะลูกนั่งที่ก่อนค่ะ
ต้องแยกให้ออกนะระหว่างในเรื่องกับเรื่องจริงที่เขาไปสัมผัสมานะครับ
ถูกต้องฟังแล้วน่าจะพอรู้ไหมว่า
อันนี้รู้เลยอันนี้ได้เลย
เรื่องอะไร
พอมีในดวงใจไหม
ผมคุยกันแล้ว
ว่า
นี่ไงพอมันมีกบมีการเล่านิทาน มีเจ้าหญิงเจ้าชายจูบกบออกมา
ค่ะ
ครับ
พอพูดมาเนี่ยผมมั่นใจเลยมันคือเรื่องที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรก
คือ
ได้
ตามล่าหาลูกฮวก
ปรับ
โอ้โหคุณป๊อปก็ยังคงทายเรื่องตามล่าหาลูกฮวกอยู่ แล้วอย่างนี้น้องๆทั้ง 6 คนจะสะสมเหรียญทองกันได้ไหมล่ะเนี่ย ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันต่อครับ ในช่วงที่แล้วน้องนโมและน้องพราวก็เป็นตัวแทนเข้าไปในห้องปริศนาอีกครั้ง เพื่อไปฟังนิทานเรื่องเจ้าชายกบจากคุณสุนารีครับ
เขาบอกว่าให้หนูจูบกบ
จูบกบด้วย
แล้วเจ้าหญิงก็จูบกบ
ฮะจูบกบ
ให้กลายเป็นเจ้าชายแต่ที่จริงมันกลายเป็นเจ้าชายไม่ได้
คุณเป๊กและคุณป๊อปจะตอบได้หรือไม่มาลุ้นกันต่อดีกว่าครับ
พอมันมีกบมีการเล่านิทานมีเจ้าหญิงเจ้าชายจูบกบออกมาครับพอพูดมาเนี่ยผมมั่นใจเลยมันคือเรื่องที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรก
ค่ะ คือ
ใช่
ตามล่าหาลูกฮวก
ป
มันไม่ใช่แล้ว
อันนี้แหละงั้นเป๊กผลิตโชคเป็นคนตอบดีกว่าครับคำถามนี้
อ้าวนิทานที่น้องๆได้ฟังในห้องปริศนาคือนิทานเรื่อง
เจ้าชายกบ
เจ้าชายกบเป็นคำตอบที่
ขอให้ถูกนะ
อบอุ่นถูกไหมลูก
ถูก อบอุ่นถูกไหม
อบอุ่นถูกไหมคะ
ถูกนะ
ที่ ถูกต้อง เย้
นะฮะ
สะสมได้แล้ว1 เหรียญทอง
อบอุ่นครับ เพื่อนๆดีใจกันอยู่ตรงนี้ อบอุ่นมานี่ดีกว่าครับเชิญเลยโอ้โห
ขอบคุณมานี่แล้ว
ได้
โอ้โห
อย่างอบอุ่นสัก5 คนนี่แจ่มเลยนะ
ข้อนี้เขาสะสมไปได้1 เหรียญทองค่ะ มาดูเฉลยของเราดีกว่าว่าใครนั้นจ้าที่เป็นคนเล่านิทานให้กับน้องๆฟังเชิญมาเล
เอาละ เชิญ
ย
โอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีลูก
พี่สุนารีราชสีมาโอ้โห
อยากถามเลยอ่ะอย่างแรกเลยอ่ะ
พี่สุ
ว่า
เด็กๆที่เล่ามาใหม่ๆมันมีอะไรนะโดโดเรมีฟาซอนลาซีโดมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าชายกบครับพี่โส
นั่นน่ะสิ
แหมเราก็วอร์มเสียงเฉยๆ
ลูกฮวกที่น้องๆเขาได้ยินมาคืออะไรคะลูกฮวก
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นลูกออสแหละเหมือนปลามันก็มีลูกปลาเล็กปลาซิวปลาเล็กๆใช่ไหม
ครับ เขาเรียกลูกฮวก
ใช่กบมันก็มีลูกออสของมันนะคะ
แล้วพี่ก็ใช้คำว่าลูกฮวกแล้วคิดว่าเด็กๆจะรู้จักไหมลูกฮวกบางคนก็บอกเป็นผลไม้บ้างละอะไรบ้างละ
แต่ว่าลูกมัน
โอ้ยพื้นบ้านเหลือเกิน
เป็นกลลวงนิดหน่อย
อ๋อ
ภาษาโคราชปนอีสานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อะไรช่วยด้วยก็ไม่ใช่
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ช่วยได้ช่วยได้คืออะไรอ่ะ
พี่บอกช่วยได้ช่วยได้
ช่วยด่าช่วยด่า
ช่วยได้
ช่วยด่าแปลว่าอะไรคะ
หมายถึงช่วยเด้งช่วยด้วยนี่แหละช่วยด้วย
อ๋ออันนี้เป็นภาษาโคราช
โคราชช่วยฉันด่าช่วยฉันด่า
เราก็เดากันไปอย่างอื่น
พี่สุขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
มันกล้าจ้ะ
ขอบคุณครับ
มาลูกมา
เรายังอยู่
เอาแล้วนะ เหลือสะสมอีก2 เหรียญเท่านั้นน้องๆก็จะได้ของรางวัลจากนี่เลยไทยประกันชีวิตนะคะทั้งหีบสมบัตินี้ไป
เหรียญ 2 เหรียญนะ ครับ
พรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อคุณผู้ชมค่ะว่าน้องๆจะสะสมเหรียญเพิ่มได้หรือเปล่านะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4:30 ถึง 5 โมงเย็นช่อง Workpoint หมายเลข
ครับผม 23
23 วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันพรุ่งนี้กับกู้อีจู้ผจญภัยค่ะ
สวัสดี